เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว skin ใหม่ของ Erin นะทุกคนที่ชื่อว่าวาคิลี่ Erin นะครับนี่ก็เป็น skin ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ตัวของ Erin เนี่ยเข้ามาในเกมนานแล้วนะทุกคนแต่ก็เพิ่งมี skin มาในวันนี้นะครับวันที่ หนึ่ง พฤษภานะครับและความพิเศษของ skin นี้นะครับเป็น skin ที่ราคาถูกมากนะครับเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้นนะทุกคนเป็นกิจกรรมที่เอ่อคือเหมือนคล้ายๆ Valor Pass นะครับเติมขั้นต่ำ เก้า บาทก็ได้ skin มาแล้วนะครับ สายที่ผมจะเล่นในเกมนี้นะครับก็จะเป็นสายกายภาพนะทุกคน skin จะสวยแค่ไหนครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม อาร์ โอ วี ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุด เพราะใช้เพียง Open ไอ ดี การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ทั้งรวดเร็ว ปลอดภัย ไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมาย อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่ผ่านมาดูคลิปผมนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ในเกมโมเดล skin ก็จะประมาณนี้นะครับ ปีกออกสีเขียวๆฟ้าๆนะ อ่า อุ้ย skill หนึ่งสวยอยู่นะทุกคน คือร่างต้นเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็เป็นสีฟ้าๆนะครับ สวยมาก เวลายิงก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เอาลาวิว มาดิ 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 แลกกันไปนะ แลกกันไป ตีมี่มาแล้ว นะก็ตีมี่ก็ได้ wave นะ อู้ย เจ็บเจ็บเจ็บยิงไป ยิงไป เฮ้ย ฟิกตบ ฟิกแล้ว เพื่อน เอาเลย ตายน่ะ สวยครับ เมื่อกี้ต้นไม้เขาพลาดนะทุกคน ตีมี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โกงมากๆใน rank นะครับ ถ้าคนเล่นเป็นเนี่ย skill หนึ่งจะใช้ได้เรื่อยๆเลยนะ เราก็ฟาร์มไปครับผม คือ Erin สายกายภาพเนี่ยก็ต้องรอของนะครับ เล่นในช่วงกลางเกมถึง late นะ อ่า ตัวน้องเนี่ยเล่นได้หลายสายนะครับ จะเวทล้วนก็ได้ กายภาพล้วนก็ได้ หรือว่าเวทผสมกายภาพก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆอ่ะ skill ulti เป็น damage เวทนะครับ ดีตรงไม่ใช้ mana เนี่ยแหละ แล้วก็โยกหลบได้เนาะ patch นี้ผมก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ Erin เล่นง่ายด้วย โหดด้วย อ่าเราจะตบเราจะตบแล้วผมก็ ulti ใส่ ulti ใส่ ulti ใส่สวยครับ ไม่ได้ kill ไม่เป็นไรนะครับขอแค่อีกฝั่งตายก็พอแล้วก็ skill หนึ่งใส่ลาวิวไปเรื่อยๆนะครับ skill เราไม่ใช้ mana เนาะ ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวเขาก็กลับไปรีเองนะครับ โอ้ยต้นไม้มาว่ะ เอ้ยจะตบเหรอ จะตบเหรอ จะตบเหรอตายนะเฮ้ยตายนะเฮ้ย <laughs> ตูเลนปิดงาน เฮ้ยลาวิวกันว่ะ นี่ น่ารำคาญไหมทุกคน <laughs> มันเล่นระยะได้นะครับอีลิน skill ใส่ลาวิวเฮ้ยอย่างนี้ตายนะ โดนตบ จุบจับ ชุบไปหนึ่งที ฟิวมาปิดอิกกี้มา อุ้ย โอ้โหเกือบโดน ดีที่รอดมาได้ <laughs> รีเลยแล้วกัน เขามาปิดเยอะเกินอ่ะเมื่อกี้ ต้นไม้ flicker ไปแล้วนะครับ ฝั่งเราก็ถือว่ามีตัวประคองต้นถึงกลางนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ ลาวิวอยู่ไหน แต่เราก็ต้องระวังโอเมนนะครับ ถ้าเขาจับเราได้นี่ก็แย่เหมือนกัน เล่นเป็นวีคเหรอเนี่ย โอเมนวีค กาแบบเอามาค้ำโดยเฉพาะเลยเนี่ย เฮ้ย จะโดนตบ เอ๊ <laughs> จะตบกันซะแล้ว อีลินสามารถ skill check พุ่มได้นะทุกคน อย่าไปอยู่ใกล้เขา เขาจะบ้องหูใส่ นี่ไงว่าละ มาอีก วิโดนตีวะ ทำไมเลนล่างมาเยอะกันจังวะเนี่ย <laughs> ขยันมาจริงๆ ชุบไปแล้ว สวย นี่ตีมี่เราไม่ตายด้วยนะ แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวชิ้นต่อไปก็จะขึ้นเป็นสลิสติงนะครับ คือเราออกรองเท้าเจ้าก่อเวทนะทุกคนไม่มีกันซีซี ออกสลิสติงมาก็จะช่วยทดแทนตรงนั้นได้นะครับ น่ากลัวว่ะแมปมืดนะ <laughs> น่ากลัวจริง อิกกี้ อืม เอา skill หนึ่งไป การโจมตีพิเศษของ Erin เนี่ยก็จะตีไกลกว่าเดิมนะครับ น้องก็จะโยกหลบทีนึงนะ นี่ก็ยัดเลยครับผม ปุ๊บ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 เรียบร้อย ปุ๊บนะเป็นไง โยกหลบ ยิงต่อ อุ้ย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  ใครมาวะ อ๋อ ซิลมา ซิลมา ต้นไม้ เข้าไปบนเหรอ ตายได้ไง อันติพร้อมแล้ว โอเคครับ เราก็จะตัดอีกเวฟหนึ่งนะครับ เราจะไปเติมละ สลับก็ได้นะ ผมว่า เฮ้ย ไม่ดี ไม่ดี เฮ้ย โทษเลย มีชุบไหม อ้าว ชุบไม่มี จับไหม จับไหม ยิง ยิง ตายครับ มาดิ flicker ulti ไป aggressive aggressive ข้างล่าง มีแต่ไฟว่ะทุกคน โอ้โห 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 แข่งคู่เลยทีนี้ flick ด้วย ยังไง อุ๊ย โดนตีว่ะ เมื่อกี้ตีมี่เรา flick เลยเหรอ เขาน่าจะกลัวเราตายนะครับ น้องมาเลี้ยงเราโดยเฉพาะเลยนะ <laughs> เอาเปล่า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  ปุ๊บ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 ตายครับ เรียบร้อย โลมไม่อยู่แล้วนะ อุ้ย ดาร์กไหม ดาร์กก็ได้นะ หนอ เอาฮีโร่ก่อนนะครับ ลาวิวเล่นไม่ได้เลยนะเกมนี้ ตัวเราก็แบบเล่นระยะสุดๆ ปล่อยบนก็ได้เนาะ พร้อมไฟ พร้อมไฟครับผม มาแล้วดาบแดง บอกเลยต่อยับยับ ต่อยับยับ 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 flicker ไปแล้ว ต้นไม้ก็ยืนไม่ไหวบอกเลย อุ้ย มาดิ ตายครับ ยิง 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 สวยครับ เรื่อยๆนะ อ้าว ลาวิว น้องลาวิว ไม่ได้เล่นบอกเลย อ้อยเราเล่นโหดอยู่นะทุกคน อุ๊ย ถอยก่อนก็ <laughs> ถอยก่อนก็ได้ แอบสงสารตีมี่อยู่นะ คือแบบ ผมเล่นเดินตามใจเลย เขาก็เดินตามเรา <laughs> support ที่จริงใจครับ ไม่ต้องออกทอยแล้วมั้งผมว่า damage สุดๆ เกมเราได้เปรียบนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับ carry อีลินนะ patch นี้มาแรงมากๆนะครับ จะเอาไปกลางก็ได้นะทุกคน ถ้ากลางก็จะเล่นเป็น spell เอ้ยไม่ใช่ spell พลังแฝง Holy Thunder นะครับ แล้วก็ออกเวทล้วนนะ โคตรแรง เดี๋ยวเกมหน้าก็อาจจะมารีวิวให้ให้ทุกคนดูนะครับ ลิ้นพันหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห บอลแรงจัง นี่ ตีมี่มีชุบนะ ผมตีป้อมก่อน ตีป้อมครับ ตีป้อม ดาร์กได้ไหมเนี่ย ทำล่างก่อน คลิปหน้ารีวิวอีลินกลางดีกว่าไหม ผมว่าดีนะ รวมกลุ่ม รวมกลุ่ม จะจบแล้ว ยิงไป ตีป้อมครับ ล่างเพื่อน นี่จบไม่ได้วะ ตีป้อมก่อน ขอตีป้อมหน่อย โอเค เอาต่อ อุ้ยเพื่อนเราเอาต่อวะ เอาให้สุด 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 ฝนดาวตก ฝนดาวตก ตายครับ ตาย อุ้ย เกือบหลับนะทุกคนเมื่อกี้ นี่ดูดูดเลือดครับ เป็นไง แป๊บเดียวเต็ม โคตรโกง อุ้ยแต่แรงอะ่ะ ผมไม่มีการเวทด้วย ถอยดีกว่า ได้ปะเนี่ย หมดเวลาก่อนเนี่ย หมดเวลาก่อน เกมนี้รวยจัด มีตีมี่นะครับ เลี้ยงดีมาก สิบห้านาที ก็จะเกิดแล้ว อุ้ย โอ้โหย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยแรงเกิน อุ้ย อุ้ย เกินไป <laughs> โดนบอนนิกี้สองทีถ้าผมไม่กดแข็งผมตายแน่เลยเชี่ย damage เวอร์วัง เกือบหลับจริงทุกคนอันเนี้ย ไม่ได้ออกกันเวทด้วยไงเรา โห แบบว่า โหแต่ก็เป็น damage ล้วนอะนะ สองทีโห เกือบกลับบ่อนะครับไม่ไม่ไม่เกมนี้เราจะไม่ตายเกมนี้เราจะตายไม่ได้นี่น้องผมเอาให้ละ น้องผมเอาให้ละอิกกี้โดนไป แต่ตีมี่โอ้ยอ้อยเขารีว่ะ จับไม่โดนด้วย ต้นไม้เกิด จบยากจังวะเกมนี้ แรงต้นซีตึงนะทุกคน บางเกมเขาก็รับเราดีนะเนี่ยโดนสามทางแล้วเรายังขึ้นไม่ได้เลย ผมขอเซตเกิดเซตเคียวก่อนนะครับ ต่อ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  ขาย ปึ๊บปึ๊บตาย ต้นไม้ต้นไม้ ตายตายต้นไม้ตายสวย ลากต่อลากต่อมาดี โอเมนโอเมน ปึ๊บขายปึ๊บปั๊บ ไม่จบด้วยเอาโอเมนก่อนสวยครับ เรียบร้อย ตึงๆเลยครับเกมนี้ มาดู damage ที่เราทำกันนะทุกคนเล่นสนุกจริงนะครับอีลิน อ่าเกมนี้ก็ได้ที่หนึ่งไปนะครับ เอ็ม วี พี damage ก็น่าจะสูสีกับตูเลนปะอ่าเยอะกว่าประมาณ ห้าหมื่น นะครับประมาณนี้นะครับกับการรีวิว Erin skin ใหม่นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมเล่นฮีโร่ตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ